เห็นผู้หญิงมีความรู้สึกยังไง เห็นเขานินทามีความรู้สึกยังไงเห็นเขายกย่องสรรเสริญมีความรู้สึกยังไง ผมพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะ ยังทราบจิตตัวเองปั๊บไม่ใช่ ไม่ต้องให้คนอื่นหรอกมาทดสอบจิต เราทำจิตภาวนาแล้ว เอาคนนี้ไปทดสอบจิต ลูกศิษย์ลูกหาว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันเป็นบ้ากันนะ จิตใครจิตมันทดสอบเอาเองที่ วาระจิตของใครวาระจิตของมันทดสอบกันเราเอง สันติโกในการรู้เองเห็นเองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกิเลสเปรตผีสิ้นไปอย่างโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมันไปหรือยัง ไปทดสอบวาระจิตกัน ปฏิบัติไปแล้วไปทดสอบวาระจิตกัน นั่นเรื่องของเรื่องมัน ผมก็เลยไม่ลงเท่าไหร่เรื่องนี้แหละ จิตของตัวเองไม่รู้ และใครจะรู้ก็เหมือนพระรูปนั้นที่ว่า ครูบาอาจารย์ทดสอบจิต ว่าจิตของลูกศิษย์เข้าสู่กระแสธรรม ได้อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันเต็มภูมิ ไม่มีชาติที่8อีก ถ้าทำเพียรขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นเอกพีซีเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลในปัจจุบัน ดีอกดีใจว่าตัวเองได้เป็นพระโสดาบัน ไปวัดไหนก็ไปประกาศ เดี๋ยวนี้ผมนี่เข้าสู่กระแสธรรมแล้วนะผมเป็นพระโสดาบันแล้วดูสิจิตเสขะ ตัวเองเป็นบ้าก็ยังไม่ทราบนะ นั่นเรียกว่าปฏิบัติผิดทางเป็นอย่างนั้นแหละ ไปทดสอบวาระจิตกันว่าเป็นยังไงเป็นยังไง ทดสอบวาระจิตของตัวเองนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มันติดไหมกับคำยกย่องสรรเสริญของครูบาอาจารย์ ดีใจไหม เสียใจไหมกับคำติฉินนินทาของครูบาอาจารย์ นั่นแยกแยะให้ถูกด้วย ทดสอบวาระจิตของตัวเองนะลูก เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีความเคารพในธรรมในวินัยหรือไม่ พระเรานี่ เคารพในศีลไหมเคารพในพระวินัยไหม อ่อนน้อมถ่อมตนในพระวินัยไหมเคารพในครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัยหรือไม่ จิตแข็งกระด้างไหม ดูจิตดูใจของตัวเองนั่น ไม่ต้องไปทดสอบวาระจิตคนอื่นหรอก เห็นแต่มีเละตุ้มเป๊ะกันทั้งนั้นแหละ